แต่ทั่วโลกกำลังเริ่มเข้าสู่สภาวะปกติโดยเห็นได้ชัดว่าราคาน้ำมันเริ่มขยับสูงขึ้นราคาน้ำมันเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติหลังจากโอเปกลดกำลังการผลิตในขณะเดียวกันเรื่องของการรัฐประหารในพมมา่ายังคงเป็นประเด็นสำคัญที่ส่งผลทำให้เกิดการสนับสนุนนะปรากฏว่ามีกลุ่มคนจานวนมากออกมาชุมนุมประท้วงนะครับ สนับสดุนให้เกิดการรัฐประหารอินโดนีเซียและมาเลเซียก็พยายามจะเข้าแทรกแซงกิจการภายในโดยใช้อาเซียนนะครับเป็นตัวเคลื่อนไหว สวัสดีครับพบกับผมเต้ศักดิ์จิบกิจวัฒนาครับ,ษษษษษษษรบวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจมาเริ่มต้นยโควิด9นะโควิด1 9ตอนนี้ทะลุร้อยล้านมาหลายวันแล้วนะครับกว่าร้อยสองล้านคนครเวลาที่ติดโควิด1 9ตายมากกว่า2ล้านนะครับ 4แสนคนนะซึ่งตายเพิ่มกันแบบน่ากลัวเลยทีเดียวสำหรับเรื่องโควิด -19 นะครับผลวิจัยพบฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกากับของออกฟอร์ดนะฮะลดการแพร่เชื้อได้ขณะที่โดสเดียวก็ป้องกันโควิดได้นานถึง3เดือนเลยทีเดียวนะครับวัคซีนโควิด -19 ของแอสตราเซเนกานะครับซึ่งผลิตโดยมหาวิทายาลัยออกฟอร์ด ไม่ใช่แค่ป้องกันผู้ได้รับการฉีดจากการติดเชื้อโควิด -19 แต่ดูเหมือนจะชะลอไม่ให้เชื้อแพร่ก,กระจายไปได้อีกด้วยนะครับรวมทั้งฉีดแค่โดสเดียวก็สามารถป้องกันได้ถึง3เดือนทั้งนี้เป็นผลการวิจัยซึ่งมีการเผยแพร่ออกมานะครับอย่างเป็นทางการในขณะที่อังกฤษนะครับลงดาบสื่อจีนสั่งถอนใบอนุญ,ญาตทีวี ดาวเทียมปักกิ่ง CGTV นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าผู้กำกับสื่อของอังกฤษนะครับ Ofcom นะครับซึ่งได้มีการยืนยันแล้วก็ถแถลงว่าถูกสั่งถอนใบอนุญ,ญาตของสถานีโทรทัศน์รัฐบาลจีน CGTN โดยชี้ว่าบริษัทเจ้าของ CGTN ไม่ได้มีอำนาจในการควบคุมการออกอากาศของสถานีทุกวัน เป็นการขัดต่อใบอนุญาตมีผลบังคับใช้ทันทีก็เอากระดาษด่านีนะ้สู้กันตรงๆแบบเนี้ยนะฮะระหว่างอังกฤษหลังจากที่อังกฤษเข้าแทรกแซง,งกิจาก,การภายในฮ่องกงนะครับสหรัฐอเมริกาก็เช่นกันพยายามจะให้รางวัลโนเบลหลังจากที่อังกฤษถูกจีนเนี่ยไอถูกฮ่องกงเนี่ยนะฮะไอถูกจีนเนี่ยเอาคืนไปนะครับหลังจากที่อังกฤษเนี่ยเข้ามาทาการคอบครองเป็นเวลาถึง99ปีอ้างว่ามาเช่า สมัยพระนางอลริาเบนะครับที่ 1. นึ่งนะในขณะที่ฮ่องกงจะสอนเด็กเรื่องของการบ่อนทําลายการสมคบคิดของต่างชาติตั้งแต่6ขวบเป็นต้นไปเขาเริ่มปลูกฝังทางความคิดแนละ้วฮ่องกงเผยแนวทางสําหรับโรงเรียนในเกาะแห่งนี้รวมถึงการาเรียนการสอนของเด็กอายุตั้งแต่6ขวบเกี่ยวกับการสมรู้ร่วมคิดกับการ ป้องกันของต่างชาติและการบ่อนทําลายในฐานะส่วนหนึ่งของหลักสูตรความมั่นคงของชาติปักกิ่งบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงในฮ่องกงตั้งแต่เดือนมิถุนาย,ยนปี2020เป็นตน้นมาเพื่อตอบสนองการต่อต้านอย่างรุนแรงต่อต้านรบาลนานหลายเดือนตอนนี้ก็มีการปลูกฝังโดยประธานสาภาพครูชำนาญพิเศษกล่าวว่า แนวทางดังกล่าวทําให้เกิดความไม่มั่นใจความก,กมังวลความวิตกกังวลและผู้สอนนําสู่การศึกษาจําจกัดจําเกียดที่ไม่ทําให้เกิดการพัฒนาของเด็กนักเรียนและคิดอย่างอิสระที่มาก็เป็นที่มาของรอยเตอร์สื่อรอยเตอร์ก็เป็นสื่อของอังกฤษนะครับก็ไม่ค่อยสนับสนุนสิ่งที่ให้มีการปลูกฝังทางความคิดเรื่องการแทรกแซงกิจการภายในเพราะมิฉะนั้นเนี่ย การแทรกแสงกิจการภายในก็จะเป็นเรื่องที่ลำบากในขณะที่โจไบเดนก็ประกาศเลิกสนับสนุนซาอุดิอาระเบ,บียทําสงครามในเยเมนนะารประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกานะครับก็ปรากฏว่าอนุมัตินะครับขอยุติการสนับสนุนต่อปฏิบัติการทางทหารของกลุ่มพันธมิตรซาอุดิอาระเบ,บียในเยเมนโดยระบุว่าความขัดแย้งซึ่งเป็นเสมือนสงครามตัวแทน ระหว่างยิยาเรกับอิหร่านยืดเยื้อมานานถึง6ปีต้องจบสิ้นลงกันเสียทีนะครับซึ่งยุคป,ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ให้การสนับสนุนในขณะที่ต่างชาติก็เริ่มเทรบริษัทเบียนะครับคีรินประกาศตัดสัมพันธ์หุ้นส่วนในพมา่าตอบโต้ตการารัฐประหานนะครับคีรินผู้ผลิตเครื่องดื่มรอยใหญ่นะครับจากแดนประดิบประกาศยุติการทำธุรกิจแบบร่วมค้า กับบริษัทหุ้นส่วนในพมา่าซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับกองทัพหลังเกิดการทะพานยึดอำนาจเมื่อวันที่1กุมภาพันธ์การควบคุมตัวผู้นำของสายประชาธิปไตยองซานซูจีเรียกเสียงประนามจากนานาชาติโดยเฉพาะฝั่งสหภาพยุโรปนะครับที่มีผลประโยชน์ในพมา่าซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นประเทศนะครับที่มีผลประโยชน์นะครับยืนอยู่ฝั่งของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่โจไบเดนนะครับก็เตรียมเปิดรับผู้ลี้ภัยเข้าสหรัฐอเมริกาเพิ่มเป็น1 2 5 0 0 0คนประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกานะครับบอกว่ารัฐบาลมีแผนจะเปิดรับผู้ลี้ภัยเพิ่มเติมเป็นปีละ1 2 5 0 0 0คนจากตัวเลขลดต่ำลงเป็นปรติการเหลือเพียง1 5 0 0 0คนในยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับโจไบเดนระบุว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาได้ให้ที่พักพิงแก่ผู้ที่หลบหนี ความรุนแรงนะครับถูกข่มเหงรังแกและถือว่าเป็นผู้นำทางด้านศีลธรรมที่ส่งเสริมให้ประเทศอื่นน,น,นเปิดประตูต้อนรับผู้ลี้ภัยลักษณะดเดียวกันการประกาศของโจไบเดนนะได้รับการชื่นชมจากฟิลิปปินส์นะครับและก็แกรดีข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสระหะระชาชาติซึ่งมองว่านโยบายประกาศของสหร,รัฐอเป็นแนวทางกระตุ้นให้ชาติอื่นนำตากทำตาม ในรกบองการสหประชาชาติเบินว่าผู้นี้ััยที่อยู่ราวประมาณ25.9ล้านคนส่วนใหญ่เข้าไปพักอยู่อาศัยอยู่ในประเทศที่กําลังพัฒนาซึ่งก็ส่วนมากก็เป็นพวกลี้ภัยทางการเมืองเป็นฝ่ายกบฏหลบหนีไปยังต่างประเทศนะครับในขณะที่ประธานาธิบดีดนชลดมปฏิเสธเข้าร่วมกระบวนการไต่สวนถอดถอนโดยวุฒิสภานะครับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทมแห่งสหรัฐอเมริกานะครับ ปฏิเสธคำเชิญจากเดโมแครตให้เข้าร่วมกระบวนการไต่สวนในการถอดถอนของวุฒิสภาซึ่งเริ่มขึ้นในสัปดาห์หน้าขณะที่มีทนายความของเขาเยอะเย้ยเทียบเชิญดังกล่าวว่าแค่ะละครปาหีเท่านั้นซึ่งการถอดถอนครั้งนี้ก็เป็นการถอดถอนครั้งที่2นะครับซึ่งชื่อว่ารอมรอดครั้งแรกรอมก็รอดครั้งที่2ก็รอดนะครับเพราะว่าเสียงของเดโมแครตนั้นมีน้อยกว่ารีพับลิกันนะฮะในสภาสูง ในขณะที่อินโดนีเซียและก็มาเลเซียก็จีเอเซียนจัดประชุมหลังการรัฐประหารของเมียนมาผู้นำของอินโดนีเซียและอ่ามาเลเซียนะครับบอกว่าพวกเขากำลังต้องการให้มีการประชุมพิเศษของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในกลุ่มของชาติอาเซียนไอเอเซตะวันออกเฉียงใต้เพื่อหาหรือสถานการณ์ในเมียนมาหลังจากรัฐบาลอ่าการเลือกตั้งถูกรัฐประหารนะครับ ถอยแถลงกระบวนการเปลี่ยนถ่ายสู่ประชาธิปไตยของเมียนมากองทัพได้เข้ายึดอํานาจและกล่าวหาว่ามีความผิดปกติในการเลือกตั้งนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกาทําการพยายามกดดันอาเซียนฮะจะต้องมีการเคลื่อนไหวตอนนี้อินโดนีเซียกับมาเลเซียก็แสดงท่าทีจะมีการเคลื่อนไหวในลักษณะด,ดังกล่าวในขณะที่ผู้ว่าของเกียวโตโอดนะฮะจัดโอลิมปิกลำบากแล้วนะครับหลัง ประธานคณะจัดพูดเหยียดเพศนะครับผู้ว่ากรุงโตเกียวนะยูริโกะอ่าโคอิเกะนะครับอ่าว่าโอลิมปิกกำลังเผชิญกับปัญหาใหญ่นะครับหลังจากที่ประธานคณะกรรมการจัดโอลิมปิกแสดงความคิดเห็นเหยียดเพศแสดงการวิวิจารณ์ความคิดเห็นของเขาไม่มีวี่แววซาลงนะครับโยชิโร่โมริวัย83ปีนะครับ จุดกระแสนะครับวิบาพาวิจารณ์ในสื่อสังคมออนไลน์นะครับทั้งในและนอกประเทศด้วยความคิดที่ว่าผู้ผู้หญิงพูดมากเกินไปคําพูดดังกล่าวเกิดขึ้นในการประชุมคณะกรรมการอลลมปิกญี่ปุ่นที่ต่อมาเขาก็ถอนคําพูดและขอโทษแต่ไม่ยอมลาออกมันเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ก่อกวนการจัดโตเกียวเกมซึ่งถูกเลื่อนออกไปเป็นเวลา1ปีเนื่องจากการแพร่ระบาดโควิด -19 ซึ่งก็เธอก็ไม่ยอมวายง่ายนะเขาขอโทษก็ไม่ยอมมีปัญหาแน่เรื่องแปลกๆฮะที่เกิดขึ้นฮะของเล่นดิงดึงดังเาเรียกของเล่นดึงดังนะครับเพื่อชีวิตสูซ่าของสาวยุคล็อกดาว์ดเทคซอยเซ็กทอยขายพุ่งกระฉูดทั่วโลกนะครับเป็นเรื่องแปลกๆฮะซึ่งถึงกับพุ่งกระฉูดเลยทีเดียวสำหรับยอดขายเครื่องเล่นเทคซอยเซ็กทอย นะครับเมื่อผู้คนหลายล้านคนทั่วโลกสแสวงหาเครื่องเทศชีวิต,ตเติมความสู้ซาในแต่ละวันคืนแห่งการถูกปิดล็อกความบันเทิงนอกบ้านอันเป็นมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ในการนี้ข้าวของเครื่องใช้เพื่อความสุขและความบันเทิงนะครับประจำห้องนอนคือคำตอบนะบแก่โมงยามอันปราจจะจากแสงสี และผองเพื่อนในเวลาเดียวกันสาวในสังคมแห่งโลกตะวันตกพากันสลัดตนเองพ้นออกจากเครื่องตาและข้อห้ามทางเพศปิดกั้นความอ,าอยู่ดีมีสุขทางด้านเซ็กมานานก็เป็นเรื่องแปลกๆซึ่งที่เกิดขึ้นก็ปรากฏว่ามีการซื้อกันเยอะปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียมีการซื้อกันในโซเชียลมีเดียหลังจากโควิด -19 เกิดการระบาดขึ้นในเชิงงานวิเคราะ ตอนนี้สถานการณ์ทั่วโลกนะครับโควิด -19 ยังคงเป็นปัญหาอยู่นะครับแต่ทั่วโลกกำลังเริ่มเข้าสู่สภาวะปกติโดยเห็นได้ชัดว่าราคาน้ำมันเริ่มขยับสูงขึ้นราคาน้ำมันเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติหลังจากโอเปกลดกำลังการผลิตในขณะเดียวกันเรื่องของการรัฐประหารในพม,ม่ายังคงเป็นประเด็นสำคัญที่ส่งผลทำให้เกิดการสนับสนุน,นปรากฏว่ามีกลุ่มคนจานวนมาก ออกมาชุมนุมประท้วงนะครับสนับสนุนให้เกิดการรัฐประหารอินโดนีเซียและมาเลเซียก็พยายามจะเข้าแทรกแซงกิจการภายในโดยใช้อาเซียนนะครับเป็นตัวเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกานะครับออสเตรเลียได้ประนามการยึดอำนาจและขู่ว่าจะทําการคว่ำบาตรนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับที่ผ่านมาก็มีการนะครับ เข้าแทรกแซงกิจการภายในไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเข้าแทรกแซงกิจการภายในในอ่ารัสเซียของสหรัฐอเมริกาโดยภาพรวมสถานการณ์ของโลกตอนนี้เริ่มเข้าสู่กระบวนการความวุ่นวายภาพทางสังคมเพิ่มมากขึ้นแต่เรื่องโควิด -19 ยังคงแพร่ระบาดนะยังไม่มีทีท่าจะเบาลงถึงแม้ว่าเริ่มมีการฉีดวัคซีนแล้วก็ตามแต่อย่างไรก็ตามในสหรัฐอเมริกาหลายมลรัฐนะ หลังจากฉีดวัคซีนกระจายไปก็เริ่มดีขึ้นนะแต่โดยภาพรวมทั้งโลกยังไม่ดีขึ้นโควิด -19 ที่พบว่ามีการกลายพันธุ์มากกว่า100นะฮะสายพันธนะุ์เกิดการแพร่กระจายซึ่งเกิดขึ้นทุกครั้งเมื่อเกิดโรคระบาดใหญ่ก็จะเกิดการกลายพันธุ์เกิดขึ้นในแะับนี้คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะน,นี้นายหลงไปแล้วเครื่องด้วยเป็นเป็นตีเป่นตีนตอ๋อแน่นนายหลงนี่ไปมาได้กลางเลยหอมา,อาอเก่งเลยไปถึงผักกองนะพาัดนี่เปียบหมดเลวน,น,นี่โอ้เหเปียบบมดแลวนี่ตั้งแต่นายหลงมานะเนาะ ลงเรียนายนหลวงก็สั่งมาทางฮึมาปูฮึเนาะคูคนไหนลาาหล่นออกมาฮึลู่ลูหลังก็ได้เหนันงสือตัวเนะาะมื่ก่อขอนลุกเมื่อกดียเดี๋ยวนี้ไปนทหารก็มีไปหมอก็มีไม่ได้เรียนหนังสือไม่มีมันพูภาษาไทยก็ไม่ได้ทางก็ได้มาเปิดโรงเรียนนี้ให้นี่สร้างเมื่อปีไหนครับปีปีสองพันห้ร้อยหก โันนี้ผลิตนักเรียนไปหลายรุ่นแล้วนะครับโอ้หลายรุ่น,นหลายรุ่นไม่รู้ว่าปัจจุบันนี่กี่รุ่นที่พ่อหลวงบอกว่าคนที่จบจากที่นี่ก็จบจากที่นี่ก็กลับมาเป็นครูสอนที่นี่ปริญญาตรีก็มีปริญญาโทก็มีแล้วมีหบบนี้ก็ต่อปริญญาเอก โดยบนเลงที่ขับขานโดยล้านล,ลูกลูกแผ่นดินนี้ให้ลุกออกจากทุกแลเกียดชังแล้วข้าเดินบนถนน,นแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการเอภไยและความหวัง้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลั